บ่ใหญ่เด้อมันใหญ่หม้องใด
โอ้ยผมหายได้
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
<laughs> มาจ้ากินตำถั่วจ้ะตำถั่วหมูกรอบนะจ๊ะพาป้ายอมกินข้าวป้ายอมหิวข้าวมากเลย มีข้าวเหนียวจ้ะ
เดี๋ยว
<laughs> แล้วก็มีขนมจีนพร้อมนะเอาเลยลูกนกเอาเลยลูก
แค่หิวข้าวไปหยิบผักก่อนนะ
อ่ะ เออหิวข้าวแล้วหยิบผักก่อนมีหลานสาวมานำจ้ะหลานสาวนั่งอยู่
รอผักเขาบอก
เทิงหิ้ง <laughs> นั่งสูงกับหมู่
โอ้ขนมจีน
มาจ้าฝนขออนุญาต อ่ะเด้อกินข้าวน้ำฝนได้จ้ะ หมูกรอบนะซิมก่อน
จะมาหมูกรอบ จะมาเด่นถึงตายาย
ตายายให้เหลียกไปเด้อ <laughs> อันเมื่อกี้นี้บ่ค่อยกรอบต้องอันนี้นะจ๊ะ ลองอีกรอบนึงกรอบมันบ่คักไก่ <laughs> หยาบดีจะนายอะ <laughs> อะไรจ้า ขนมจีน หิวข้าวจ้ะ หิวข้าวกินข้าวขนมจีนนี่แหละ เห็นหัวเปียกมักลอกแมกแรกแบบนี้บ่ได้ฮ้อนนะจ๊ะเหงื่อบ่ได้ออก
ฝนตก
ตากฝน <laughs> ใส่หมูกรอบลงไปจ้ะ พ่อแม่มาแล้วจ้าไอ้เอื้อย พี่ป้าน้าอาจ้ะ ขนมจีน ลูกๆหลานๆมาเด้อ กินตำถั่วหมูกรอบจ้าสนใจยังหายมีตำถั่วนะจ๊ะมีขนมจีนแล้วก็มีหมูกรอบ
นั่งบ่ถนัด
เอาเผื่อน้องนะ
อ๋อ
ย่างไปที่เลยอ้อม
น่า
ไปโอ้
คนหิวข้าวก็จะบ่แซ่บแซ่บ
แซ่บอยู่
แซ่บบ่ ทำไมไม่ฝนหิวข้าวผู้เดียว แซ่บผู้ยังเนี่ย ห่อแล้วจ้ะฝนมักห่อ ใส่หมูกรอบ ใส่ขนมจีนติ้วนึงได้จ้ะ ใส่เป็นติ้วแล้ว มันยังสิอิ่มง่าย <laughs> นะ ทำถั่วลงไป เอาไปย้อมคำนี้ให้ไปย้อมหน่อย <laughs> เป็นหยัง
ไง
บ่ใหญ่เด้อมันใหญ่หม้องใด อืม อืม อืม
อันนี้ก็
มาเลยจ้ะแซ่บแซ่บ อย่าเพิ่นว่านะจ๊ะกินเขาก็กินให้ตอนกินตอนหิวนะจ๊ะมันสิแซ่บหลาย
เอาผักมาเพิ่ม
ฟ้าเหลี่ยมที่หลายย่านจ้ะ
ห่อไป มือ
เผ็ดมาก แต่อร่อย
ยายใส่พริก12 เม็ดอยู่นะ
ที่สองแม่
โอ้ยนาง12นะ <laughs> ใส่12 เม็ดเลยจ้ะ บ่ฮอดก็เกือบ ตักพริกไปนำเลยจ้ะ
ดังหนู ดึงดึง ดึง
ยำพริกไปด้วยเลย
น้ำหน่อย
เอาทางไหนเดี๋ยว
เอาทางไหนดีสิ
มันทางบ่ถนัดมันก็จริงเฮียจ้ะ มันสิอยากไล่เสียงฝนเบ้า หรือสิอยากไล่เสียงฝนก็อดเอาได้จ้ะเด้อมื้อนี้ ฝนตกแห้งแห้ง แต่อันนี้มันเบาแล้วจ้ะเนี่ยตอนที่ฝนทายเนี่ยเบาแล้ว เมื่อกี้นี่แห้งแห้ง เอาบลกกินเนื้อไหม
เยอะแยะ
เยอะแยะ
ขอผักนะ
มันๆจ้ะ มันติด
มาหั่นหมูกัน หมูขาว
หมูขาว
นะครับยาย
เจียวบักกอก
เกลือ
นะ นั่นเหรอ
เออ
ห่อห่อถึงจะอร่อย เด่นไปหาปลายอมละ <laughs> เปลี่ยนอาญาอยู่ตาราง ตัก มะเขือเทศลงไปด้วยจ้ะ เปรี้ยวอำล่ำเข้ากัน คนตำใส่บักกอกเลยจ้ะ ตำถั่วคนว่าใส่บักกอกอ่ะมันเข้ากันมันแซ่บ แล้วก็ตำแตงคนว่าใส่มะขาม ตำส้มตำใส่ได้ทุกอย่างนะจ๊ะอร่อยทุกอย่าง ที่หล่าทั้งกินทั้งจมเผ็ดเผ็ดเผ็ด แซ่บปะ
แซ่บนะ
เอาละอันนี้เหรอ โอ้ใบผักใบง่ายจัง คำใหญ่ เดี๋ยวขนมจีนมาให้อีกเอาอีกไหม ขนมจีนอีกไหมคะ
เอา
เอา แป๊บนะน้องขอคำนี้ก่อน
อร่อยเลย
กำลังอร่อยเลย เบรกบ่ได้เลยจ้ะ
เบรกไม่ได้
เดี๋ยวผมขอคำนี้ก่อนนะคะ อ้าวหมูฝนหล่นไปไหนแล้ว ว่าไปเอาขนมจีนมาจะมากินนะ
แป๊บ
แป๊บ ฝนก็เอื้อยพากันแบบโอ๊ยเมื่อไหร่ฝนจะหยุดตกหิวข้าวแล้วนะ ย่านหมู่บ่ได้ยินเสียงจ้ะมันเสียงดังแฮง มันสังกะสี
เพิ่มเพิ่มเพิ่ม
<laughs> สังกะสีจ้ะ เสียงดังคัก กินหิวๆมันก็แซ่บแนวนี้เนาะบัดนี้
อืมแซ่บไหม แซ่บไหม
<laughs>
น้ำท่วมบ้านเขาเลย หน้าบ้าน
บ้านป้าย้อมฝายขาด <laughs> น้ำไหลจากถนนจะเข้าบ้านไปเลย บ้านฝนมันจะเป็นแบบ เนินๆนะจ๊ะ อ่ะ slope เนาะ จากฝายที่ฝนพาไปจับหอยมานั่นนะจ๊ะ มันก็จะเป็นภูเขานะคะฝนเป็นภูเขา ไม่เป็น slope เบาๆมาหาบ้านฝนนะเวลาฝนตกน้ำก็จะไหลมาท่อนทันทางนี้ตลอดเลย
อ๋อ
อะไรเข้าตา
แข็งแข็ง
ยุงรัดกัดตา
<laughs> รักกัดตา
<laughs> มันจะแซ่บแซ่บ เออ ทำไงจักหน่อย อีหลาจะมาเผ็ดแต่กระสูตายเพราะอีหลาจ้ะ <laughs>
ดูจุนี้ลางละ
มันจะฝนหมักเลย มันจะมัน เหนียวสิบหนีจากอาจารย์จนกว่าเขาสิเกลี้ยงถาด
โอ้เย็น
เย็นจ้ะ
เยี่ยมจ้ะ
อุ้ย ได้ของหนูเอาเบิร์ด
มันจ้ะ มันล้วนๆ ออกมากฝนเลย
ไม่ชอบเลย
อือหือ มันแบบจวดจวดจวดจ้า โอ้ย เข้าปากยากกันแล้ววันนี้ หยิบหลายอย่างเลยเอาแต่ซดตามหลังแล้วกันนะ มันดิ ตำหน่อยๆแซ่บๆนะจ๊ะคนก็ว่าบ่หน่อยนะ
หลายอยู่เด้
หลายอยู่แต่มันแซ่บมันเลยเบิดด้วยความว่องไว คันบ่แซ่บมันสิบ่เบิดเนาะจ้ะ เพิ่นว่าก็ตำหน่อยๆเค็มๆ ฝนบ่ถนัดนะฝนใส่มือซ้ายก็ได้ อีกยัดเข้าปากท่าใดก็บ่จักจ้ะ มาจ้ะ แก้วมังกรตบท้าย ไข่เจียวแก้วมังกรนะคะ ทางนี้นะคะ ฝนหั่นนะจ๊ะหั่นแบบ กินง่ายๆแบบนี้ก็มี
ขอกินด้วย
อือหืออือหือ
หวานเนาะ
เปรี้ยว อันนี้ลูกไหนเป็นลูกไหนไม่รู้เนี่ย นี่คนละลูกจ้ะ เดี๋ยวลองลูกนี้นะ มาจ้าแก้วมังกร ปานนั้นมัก
อยากกินเหรอ
ส้ม
แล้วจำหมู
<laughs>
เกี่ยวกันกับหมู
กินหมูส้ม เปรี้ยวๆเนาะ
ไม่หวาน
สงสัยมันเสียนั่นแหละฮะ
คือบ่หวาน
บ่หวานเปรี้ยว
อ่ะเอาขึ้นไปเอาขึ้นไป
มันสิเบิดรุ่นแล้วมั้งจ้ะเพราะว่ารอบที่เราเพิ่นมาขายนะมันหวานอยู่นะจ๊ะ
เอาขึ้นไปเอาขึ้นไป
เบิดสุดนะเพิ่นเบิดสุดนะ
ยายกิน
มันสิหวายบ่เพิ่นเอิ้น
ว่า
นะ
หวานเนาะ มาทันสุกเลย
มันก็แดงแล้ว
มันก็สม
อันนี้ต้นบ้านเราหรือเปล่า
เปรี้ยว ฮะ
ยายเด็ดมา
ซื้อมา
อืมอันนี้ส้ม
เอาพริกเกลือมาลูก เอาพริกเกลือ
ไปเลย
<laughs> คำตาเหลียง เอาพริกเกลือมาค่ะ
ชิม
เหมือนกัน
ไม่มีส้ม
อันนี้หวานแต่
ใคร ใครอยู่
ขายไปยอมหลอกน้องแล้วแหละ
ใครบอก
อืม เหมือนกันเลย <laughs> เดี๋ยวไปแล้วจ้า ผลกับป้ากับหลานไปแล้วขอบคุณหลายๆจ้าไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ